ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยร่วมกับสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ประเทศไทยนะคะ สานต่อโครงการรอมฎอนนี้เพื่อพี่น้องและทานประจำปีซะกาตปีที่ แปด ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยและผู้พลัดถิ่นทั่วโลกตลอดเดือนรอมฎอนค่ะ นายทวีลาภ ฤทธาภิรมย์ กรรมการและผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือว่า ไอแบงก์ บอกว่าธนาคารมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนการทำความดีตามหลักศาสนาอิสลาม เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อสังคมไทยมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนที่สำคัญในศาสนาอิสลาม โดยเฉพาะในเรื่องของการให้ทานและการช่วยเหลือผู้อื่น ปีนี้จึงได้ร่วมกับสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ประเทศไทยสานต่อโครงการรอมฎอนนี้เพื่อพี่น้องและทานประจำปีซะกาต โดยธนาคารค่ะจะทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมระดมทุนดังกล่าว ทั้งในสาขาแล้วก็ผ่านช่องทางออนไลน์ของธนาคาร อีกทั้งยังเพิ่มความสะดวกในการบริจาคซะกาตผ่าน iBank Application แล้วก็ผ่าน Mobile Banking ของ iBank นอกจากนี้ค่ะยังร่วมสนับสนุนการจัดโต๊ะรอมฎอนนี้เพื่อพี่น้อง ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อช่วยเหลือให้กับครอบครัวผู้ลี้ภัยและผู้พลัดถิ่นซึ่งตั้งแต่เปิดระดมทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน สามารถมอบความช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้ลี้ภัยไปแล้วกว่า เก้า ล้านคนใน ยี่สิบเก้า ประเทศทั่วโลก อย่างเช่น ซูดาน ซีเรีย จอร์แดน อัฟกานิสถาน แล้วก็บังคลาเทศ ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถบริจาคได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช ที เอช สแลช รอมฎอน ค่ะ